สัตว์ไอ้เหี้ยเน็ตหัวควยไอ้เหี้ยเน็ตเหี้ยนี่นะ นี่โทรไปหาด่านายกดีกว่าความเจริญไม่มาถึงบ้านมัน กูขี่ข้ามหัวศัตรูมาไอ้สัตว์
อ้าวเวรกรรม
เหี้ย
ไอ้มะพร้าวมันลืมเปิดไมค์เปล่ามึง
ไม่น่าลืมหรอกถ้ากูพูดขนาดนี้มันน่าจะมีปัญหาทางเทคนิค
เออแต่เน็ตมันไม่ค่อยดี
หรือว่าหมูตุ๋นมันเล่นวะ นะหมู
วิญญาณหมูตุ๋นเข้าสิง
ไม่หมูตุ๋นมันเล่นไงแต่มันพูดไม่ได้
อืมหมูตุ๋นก็ต้องเห่าได้ดิ
หมูตุ๋นไม่เปิดไมค์ไง
หมูตุ๋นกดเปิดไมค์ไม่ได้
เออ
มันกำลังเข้าโหมดไอ้นี่เปล่าแบบว่าจริงจังเนี่ย
จริงจังเหี้ยตอนนี้สะบัดอยู่ไอสัตว์ไอเหี้ยเน็ตหัวควยไอเหี้ยเน็ตเหี้ยนี่นะ
ต้องเลย
ไอ้ต้องเชื่อกูไหมท่านี้แหละไอเหี้ยเน็ตแม่งจังไร
เอ้ย บอกแล้วให้โทรได้ ดิ
มึงโทรไปหาด่านายกดีกว่าความเจริญไม่มาถึงบ้านมันอะ
ไอ้เหี้ยมึงถ้าเกิดมีเบอร์กูโทรไปแล้ว
จริงๆ
ถ้าแม่งมีเบอร์นะมึงกูสายไหมอ่ะไอ้เหี้ยด่ากันไม่หวัดไม่ไหว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถุงมือเทพเจ้ากูจ้านจะมาส่ง
คืออะไรวะ
ถุงมือใส่เล่นเกม มันจะทำให้นิ้วไม่ไม่
ฮะ
ไม่ลื่น
จริงอ่ะ
จริง อันละสิบเก้าบาท
โอ้โห จริงจังมาก
สิบเก้าบาท
เหรอ
ค่าส่งสามห้า
ทำไมมันถูกจังมึง
ค่าส่งแพงกว่าถุงมือกูอีกสัส
Fall back to safe zone.
มึงมันใช้ได้จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวกูมาทดสอบก่อน กูรู้แล้วไอ้ที่พาทำอะไร
อุ้ยคนมะพร้าวมะพร้าวคน มะพร้าวมะพร้าวไอ้เหี้ยคน
ไอ้ที่พามันหาของแดก
เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมีคนยิงกู
เนี่ย น้องพัดน้องพัดโดนยิง น้องพัดน้องพัดมานี่นะ
เก่งเหรอวะ อยู่ตรงไหนอะมึงเห็นปะ
ไหน
มึงเห็นไหมปะ
ไม่เห็นไม่เห็นว่ะ
Watch out!
มึงอยู่ตรงก้อนหิน
อุ้ยนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยเสียงมะพร้าว
มึงไม่อยู่ตรงก้อนหินอยู่ตรงก้อนหิน แม่งวิ่งไปแล้ว
อุ้ยมึงมีหลายตัวว่ะ
ใช่ใช่ อีกว่า
กูมาล้วงหลังมันนะ
ตรงก้อนหินเหรอ
กูอ้อมมาล้วงหลังมันนะ
Watch out!
มีหลายตัวเลย อุ้ยเชี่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 ยน็อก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 โอ้ยควยเฮ้อ
ใครน็อก อ่ะมึงเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้น้องพัดระวังกำลังไป
โอ้นี่ไง
กูตลบหลังมันอยู่นะเพื่อนใจเย็นนะ
โอ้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 ไอ้เหี้ยมันมาจากทางไหนวะ เฮ้ย
Marked a location. Marked a location.
มึงน็อกหมดเลยอ่ะ ฟังกูดี หลอดตีนมาแล้วว่ะไม่น่ารอดแม่งอยู่ข้างหลังอีก ไม่น่ารอด
อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยหมูกูคนเดียว
อยู่แถวศพพวกกูอะมึง
กูอ้อมมาข้างหลังไงเก็บได้ตัวหนึ่ง มุกออกมาเป็นตัวล่อให้กูดิ
โอ้โหมึงมันอยู่แถวพวกกูเนี่ยแหละ
มันอยู่ในบ้านใช่ไหม
อยู่แถวบ้านเนี่ย
เมื่อกี้มันเก็บของกูอยู่
มันอยู่ไหนมึงเห็นไหม
ไม่เห็นมึงแต่กูว่าอยู่รอบบ้านอะ อยู่แถวศพเพื่อนเราอะ
ไอ้พร้าวศพไอ้พร้าวไม่มี
ไม่ศพกูอยู่หลังบ้านนั่นแหละที่มึงสูบเมื่อกี้
ไม่ศพไอ้พร้าวไม่มีคน
อ๋อมันเก็บเสร็จแล้ว
ไม่รู้มันมีกี่คนวะ มันมาจากข้างหลังป่ะเอตัวเนี้ย
ใช่ใช่
มันมาจากบนเนินใช่ไหม
แม่งมีสองทาง
ไม่ไม่มาจากทางซ้ายไอ้ยทางขวา
เนินข้างหลังมึง
เออ
อืม
มาจากทางขวา
คนละทางกับที่เราไปยิง
อืม
นี่ โอ้โห อืมทำเป็นนอน
มีอีกแน่เลยวะ เพราะมันล้มอ่ะมันไม่ได้น็อกอ่ะ
เข้าวงก่อนไหมพี่
แป๊บนึงนะอยากเก็บของนะ
ระวังข้างหลังเด้อ
ข้างหน้ายังไม่ตายเลย ที่กูกับมุกยิงอ่ะ
ตายกู
มีอยู่สองตัวนั่นไงโอ้โห
โอ้โห ไอสัตว์
ชัดเจ
อืมนี่แหละ
น
แล้ววันนี้เหมือนฟอร์มกูมาวะ
มึงคิดไปเองอ่ะเพื่อนเอาจริงมึงต้องมึงตั้งสตินิดนึงหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกแล้วก็ตั้งสติอีกรอบ
จริง จริง มึงดูดิตาตาที่แล้วกูยังโหดเลย
โหดจัดเลย สามคนเลยนะเพื่อนเอ้ย
เออ
สามคนแต่เราไม่ได้ที่หนึ่งนะมึง
ตอนนี้เดี๋ยวกูแบกเองรู้สึกเหมือนฟอร์มมา
เดี๋ยวผมไปหารถให้ครับ
ปึ๊บ
อะไรนะ ไปไหนอ่ะ
น้องน้องไปหาเสื้อใน
ไปหารถพี่ไปหารถ
วงไกลปะโอ้ก็ไกลอยู่
I got supplies.
อุ๊ยใครปามา ไอ้มะพร้าวหรือหอ มึงสองคนใครปานี่ใส่กู
กูอยู่นี่
กูอยู่นี่
เออกูเห็นมึงสองคนแหละใกล้กูสุดแหละ
มึงคอยดูในคลิปไปฮอแล้วกัน
<laughs> มึงถ้ามันตัดตอนนี้ออกทำไงอ่ะกูก็ไม่รู้
ไม่ตัดหรอก เพราะเป็นคอนเทนต์มัน
ไม่ใช่คอนเทนต์กูคอนเทนต์กูกูบอก
อ๋อ หาทำนะมึงอ่ะ
กูทำรอบเดียวกูไม่ทำซ้ำสองหรอกคอนเทนต์เดิมๆด้วย
เหลือปาระเบิดมึงยังปาซ้ำเลย
ระเบิดมันลูกไม่เหมือนกัน
ไปจ้าน้องบีบแหละ
อุ้ยหนูน้ำมันมันจะหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหาภายภาคหน้าไหมมึง
น้ำมันหมดแล้ว
เยี่ยมเลย ชีวิตดีๆที่ลงตัวของเรา
หาน้ำมันแถวนี้แหละ
เจอน้ำมันปะ
เฮ้ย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 
อู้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 
คนหรือบอทอะ
บอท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 
ตายใช่ไหมโอเค
ตายแล้วตายแล้ว กูตกใจเหมือนกัน ไวเชนมือ
ใช่ไหมกูยิงเร็วใช่ไหมล่ะกูเห็นพวกกูยิงซ้ำเลย
ไวเรื่องเก็บของหรือเปล่า ทำไมไม่มีน้ำมันวะ
ทำไมไม่เจอถังน้ำมันเลยเออ
ไปแล้วเด้อกูวิ่งแล้ว
ไปไปไป
เนี่ยวงมาแล้วไม่ทันแล้ว
เฮ้ยมีรอยตีนกู
อืม
นี่เหี้ย เย้
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
บอทตัวน้อยๆบอทตัวน้อย
น้องพัด มีคน
Marked a location.
อืม
อยากได้ยาน้ำอ่ะ
ใครยิงวะ
ๆกูนึกว่ากูนึกว่าคนมอเตอร์ไซค์
อืมมึงเป็นเหมือนกูเลย มึงยาน้ำกูก็ไม่มีมึงมีอยู่ป่อง
อุ้ยมึงรวยมาก
จริงเหรอ
มึงไอ้นี่รวยมาก
เดี๋ยวจริงปะ เฮ้ยมันมันกระสุนศูนย์เขียวปะวะ
มี scope ให้กูไหม
นี่กูต้องย้อนกลับไปละ
คุณเขียวเก็บ คุณเขียวเก็บมาแล้ว
มี อยากได้ scope เออ
เออมีสโคปปะวะเอา
มีคูณสี่คูณสอง
ขอคูณสี่ได้ไหม
ได้ อยู่นี่
เก็บไว้ให้หน่อยเพื่อนเดี๋ยวไป
กูมีคูณสองแล้วนะแม่
ไปหารถก่อน
อ้าว
ไม่มีเลยวะ
งั้นเราก็ว่ายข้ามไป
ในถนนไม่มีรถสี่คนเลยเพื่อน ไอสัตว์เอ้ยคุย
คูณสี่ ตรงมึงปะ
กูก็กูกะจะขี่รถแบบแรงๆแล้วให้มันข้ามแม่น้ำกูขี่ข้ามหัวศัตรูมาไอ้สัตว์
อ้าวเวรกรรม
เหี้ย
มันอยู่ไกลว่ะมึงมาเลย
กูมีหมอก
ระวังโดนสอยนะเว้ย
กูขี่ข้ามหัวมันมาเลย
ทำไมมึงไม่เหยียบมัน
อย่าไม่โดนมันเป็นเนินแล้วมันเป็นเนินแล้วมันกูลอยบนฟ้าพอดี
รถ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 
แล้วตีน
Marked a location.
เหี้ยมองไม่เห็น
มีอะไรให้กูบ้างฟ้า ยาเยอะ
ไม่รู้ยังไม่ได้เก็บ ดูเลย
ไหนวะ
มุกเจอใครวะ
โอ้ยนี่อุ้ย อุ้ย
ไกลปะมุก
แม่ง กูน็อกมันได้แล้วแล้วกูก็โดนน็อกฮะ
มันอยู่ไกลปะ
อืมตัวที่กูยิงมันอยู่ใกล้กูอ่ะมันตายแล้วแต่ว่ากูน็อกน็อกด้วย
อู้หลังหลังไอ้เชี่ยพร้าว อืมพร้าวมันเดินอยู่วะ
ระวัง
เห็นปะเห็นปะ พาวอย่าไปทางนั้นพาว
ไม่เห็น
มาทางนี้หลังหินนี้ปลอดภัย
กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็น
ว้ายน้องพัดเอ้ยพี่น็อกละ อืมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งมาอีกตัวอุ้ยมันเยอะว่ะ
ควยเหอะ โดนอีกแล้ว
พัดมายิงมันพัดพัดมายิงมันเร็วมันอยู่หลังหินพัดเก็บของไอ้พาวอยู่
นั่นไงนั่นไงนั่นไงน้องนั่นไง
กำลังวิ่งเลย
กูหมุนสุดสุดทางแล้วไอ้เหี้ย พัดอยู่ไหนอะ พัดพัดไม่มาเหรอ
นี่นี่น้องพัดอยู่นี่มึง